จะทำยังไงก็เชิญท่านตามสบาย หากท่านไม่ระวังทำข้าวของเสียหายข้าไม่ไปหาท่านข้าจะหาคุณชายท่านนั้นเองเพราะว่าเขามีเงิน
ไม่ต้องมาตีหน้าเซ่อกับข้าแล้ว
ฮะ ข้าว่าข้ากลับเข้าห้องดีกว่าจะได้ไม่ต้องมีส่วนมารับผิดชอบด้วยแล้วเต่า เข้าห้องครัวกัน
ครับเถ้าแก่เนี้ย
ทั่วช้าต่ำซ้ำพอได้ยังอาย
นี่นี่นี่คุณหนูจะทำอะไรเนี่ยฮะทำไม่ได้นะทำไม่ได้ค่อยพูดค่อยจากันดีกว่านะ
ก็
อ๋อ อยากได้เท่าไหร่อะ
กระบี่เจ้าแทงข้าบาดเจ็บเลือดลมเสียหายจากไหล่ถึงสิบนิ้วเชื่อมถึงหัวใจจากหัวใจเชื่อม
เฮ้ยเชื่อมอะไรเชื่อมตับไตไส้พุงเลือดลมเดินไม่สะดวกใช่ไหมะ
หายใจไม่ออกด้วย
มือเท้าไร้เรี่ยวแรง
แน่นหน้าอกอีกต่างหาก
รู้สึกอึดอัด
เออเออแล้ว
เฮ้ยอย่าพูดอีกเลยข้ารู้เรื่องทั้งหมดแล้วพรุ่งนี้ข้าจะไปที่จวนนำเงินมาชดใช้ให้เจ้าสุดท้ายข้าจะไปสำนึกผิดหน้าหลุมศพเจ้า
อ๋อ เออหมายความว่าไงอ่ะ
ที่เจ้าว่ามาเนี่ยข้าคิดว่าเจ้าคงอยู่ไม่ถึงคืนนี้
เจ้าเจ้า เจ้า